สวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีคร
ครั
บัโอ้ครับผมก่อนอื่นแนะนำตัวเองก่อนนะครับผมดาบตำรวจเจริญปานพรมาและก็ท่าน
บ ผมพันตำรวจตรีจักรพัฒน์วรุณธรรมครับ
ครับแล้วก็
ครับผมดาบตำรวจประจักษ์โคตรชมพูครับ
เอาเราทั้ง3คนสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับอีกครั้งครับก็วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่าน CEO ภัทรชาติวรรษาท่าน MD อำนาจวรรษาท่าน EC ประสิทธิ์สอนแสงนะครับที่หุ้นส่วนที่1นะครับแล้วก็ขอบพระคุณเจ้าหน้าที่บิ๊กลิสโปรแกรมที่อยู่ในห้องส่งทุกท่านนะครับที่น่ารักทุกท่านเมื่อคืนเราเดินทางมานะครับมาล่วงหน้าก่อนก็ได้เทคนิคกระบวนการเดี๋ยววันนี้เราก็กล่าวต้อนรับ ยินเขาเรียกว่า แน่นอนสวัสดีกับผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับที่กำลังรับชม iBoss Special ในวันนี้นะครับก่อนอื่นครับก็ต้องกราบขอบพระคุณนับลายด้วยนะครับที่แนะนำผมเข้ามาสู่ธุรกิจผมชื่อดาบตำรวจเจริญปานพรหมาเนี่ยทำธุรกิจนี้มาแล้ว10 ปีเข้าปีที่ 11 ก็ต้องกราบขอบพระคุณ ECS 3 ท่านทวีปกับคุณลดาวันทวิเศษท่าน Executive ท่านสมพงษ์คุณลำดวนเทพสมบัติ ท่านบุญเกิดท่านเจติมามาสาแล้วก็ท่านสุขุมสุขโขแล้วก็คณะบอร์ดบริหารทุกท่านนะครับวันนี้เราจะมา สัมภาษณ์นะครับนักธุรกิจใหม่นะครับที่ <laughs> ซึ่งมี2เวอร์ชันนะครับอันดับคนแรกเป็น ยศถึงเป็นพันตำรวจตรีนะครับเป็นสารวัตรพิสูจน์หลักฐานนะครับท่านที่2ครับเป็นดาบตำรวจ2ท่านนี้ครับเป็นยังไงบ้างเราจะมารู้จักกับท่านเลยนะครับ เชิญแนะนำท่านแรกกันครับเชิญแนะนำชื่อและก็สถานที่ทำงานครับท่านเชิญครับ
ครับครับครับ ครับสวัสดีครับผมพันตำรวจตรีจักรพัฒน์วรุณธรรมนะครับ ปัจจุบันก็รับราชการเป็น สารวัตรพิสูจน์หลักฐานจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
โอ้
ครับเริ่ม
ครับ
เข้าสู่ธุรกิจนี้โดยการแนะนำของท่านร้อยตำรวจเอกพัฒเศรษฐ์ นิติเลิศพงศ์นะครับและคุณอภิสรามณีสายนะครับ ภายใต้สายงานท่านโค้ช ผู้รวดเร็วจรวดเหมือนสายฟ้านะครับ
ครับ
ท่านเจริญปานพรหมานะครับ
โอ้ครับอันนี้คือ
ซูเปอร์โค้ชก็ท่านทวีปท่านระดาวันทัพวิเศษครับ
ครับ โอ้ยอดเยี่ยมอันนี้คือภาพนะครับต้นคือภาพที่เปรียบเทียบระหว่างการทำงานประจำผมกำลังบอกทุกท่านว่าคนมีงานประจำเนี่ยก็ทำได้อันนี้ภาพเปรียบเทียบคือท่านมีงานประจำทำนะครับซึ่งการความรับผิดชอบนะท่านเยอะมากนะครับต้องดูแล
ครับ
บุคลากรผู้ใต้บังคับบัญชาเป็นร้อยเลยนะครับแต่ท่านยังแบ่งเวลามาทำธุรกิจได้เป็นอีกภาพหนึ่งที่เป็นเวอร์ชั่นภาพเขาเรียกว่า
ใช่ ครับ
ภาพธุรกิจ
ครับ
ก็ท่านแบ่งเวลายังไงครับมาทำขออนุญาตสอบถามก่อนครับท่าน
งานประจำก็ต้องทำนะครับแต่งาน ธุรกิจเราก็ต้องทำเราก็ต้องแบ่งเวลานะครับใน หลังเลิกงานนะครับใช้เวลาว่างๆวันละ 2-3 ชั่วโมงนะครับ ก็ใช้เวลาในช่วงนั้นนะครับมาทำนะครับ
ครับ
ก็เสาร์อาทิตย์เราก็มีเวลาเราก็ออกสปอนเซอร์นะครับมาทำธุรกิจงานที่เรารักงานที่เราชอบนะครับ
ครับ
งานประจำเราก็ต้องรับผิดชอบนะครับก็ทำให้ดีที่สุดนะครับ
นี่คือตัวอย่างของผู้ชมทุกที่อยู่ทางบ้านทุกท่านครับนี่คือตัวอย่างของคนที่มีงานประจำทำแล้วก็ยังแบ่งเวลามาทำธุรกิจด้วยแล้วก็ในเรื่องครอบครัวท่านก็ประสบความสำเร็จสามารถที่จะส่งลูกเป็นถึงเข้าโรงเรียนนายร้อยได้
ครับ ครับ
นะครับไม่ธรรมดานะครับก็สุดยอดมาก
ครับ
เดี๋ยวให้ทุกท่านได้รู้จักอีกท่านหนึ่งก็คือเดินทางมาจากจังหวัดหนองคายเชิญครับท่านครับเชิญครับ
ครับผมสวัสดีครับผมดาบตำรวจประจักษ์โคชชมพูนะครับ ปัจจุบันก็ยังทำงาน ประจำอยู่ครับรับราชการอยู่ในสังกัดของ กองร้อยตชด245จังหวัดหนองคายนะครับ
โอ้คนหนึ่งเป็นพิสูจน์หลักฐานนะครับท่านอีกคนหนึ่งเป็นอยู่หน่วยตชดแล้วท่านประจักษ์ก็มีงานประจำอยู่แล้วก็มีธุรกิจส่วนตัวอยู่เขาเรียกว่าเลี้ยงวัวนะครับเมื่อคืนท่านก็ได้นำเนื้อวัววากิวที่ส่งออกนอกนะครับนี่คือธุรกิจที่ท่านทำส่งออกนอกด้วย แต่ท่านมองเห็นอะไรถึงมาทำธุรกิจใครเป็นคนแนะนำท่านครับเชิญครับ
ครับผม เริ่มต้นนะครับผมก็มีธุรกิจส่วนตัว ทำเป็นฟาร์มวัว ของวัววากิวนะครับซึ่งเป็นวัวญี่ปุ่น ผมก็มาเริ่มทำ แล้วก็ทำไปทำมา ทีนี้มาดูแล้วว่ามันรายได้มันมาช้านะครับ ก็เลยได้ท่าน อัพพานิช จันทนนท์นะครับมาแนะนำว่าเพื่อนไปดูนี่ไหม มันจะให้ผลตอบแทนของเรา เร็วขึ้นซึ่งผม ก็มาเปิดรับโอกาสตรงนี้นะครับว่า
ครับ
เพราะว่ารายจ่ายซึ่งลูกก็กำลังจะเริ่มเรียน
ครับ
ถ้าเลี้ยงวัวอยู่ เป็นปีเป็นนั่นกว่าจะได้รายได้มาครั้งหนึ่ง ก็เลย รับโอกาสนี้เข้ามาทำ
ครับ
เมื่อเข้ามาสู่เส้นทางนี้แล้วก็ เริ่มแล้วครับเห็นแล้วครับว่ารายได้มันมายังไงก็ภูมิใจในจุดนี้ครับผม
โอ้เยี่ยมท่านผู้ชมครับเมื่อกี้ภาพที่ระบบโชว์ขึ้นมานะครับท่านประจักษ์ตอนที่ผมกับท่านดาบพานิชไปเห็นครั้งแรกนะครับหน้าดำมากเลยครับหน้าดำเนื้อฝังเลยนะครับท่านดูครับนี่เนื้อแบบเนื้อฝังดำปึ๊ดเลยนะครับแต่ด้วยผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของเราที่เป็นระดับโลกนะครับทำให้หน้าท่านประจักษ์มีแสงออร่าออกเอาขอเสียงรัวๆหน่อยปรบมือดังนะครับท่านครับเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยแล้วก็ ด้วย statement ที่ไหลมาเป็นวันอังคารวันศุกร์วันอังคารวันศุกร์ซึ่งท่าน เลี้ยงวัวเนี่ยก็ต้องใช้เวลาเป็นปีถูกไหมท่าน
ครับผม
แต่มาทำธุรกิจเราคือเลี้ยงวัวก็ต้องลงทุนตลอดถูกไหมครับท่าน
ครับ
แล้วก็ขอโทษนะครับท่านคือถ้าโรคระบาดโรคอะไรมาก็ต้องรับความเสี่ยงเองใช่ไหมท่านแต่ธุรกิจนี้คือลงทุนครั้งเดียวแล้วก็ด้วย
แน่นอนครับ ครับ
statement ครับท่านที่ทำธุรกิจนี้แป๊บเดียวก็ statement ยอดเยี่ยมแล้วท่านเนาะ
ครับผม
ด้วย statement ที่ยอดเยี่ยมจาก BUK and BAP สามารถทำให้ท่านไปออกปาเจโร่เขาเรียกว่าแก๊งปาเจโร่นะครับสุดยอดมากครับท่านประจักษ์นะครับโอ้ผมเสียงขอเสียงดังๆให้ท่านหน่อยครับ
บ
วกกลับมาที่ท่านสารวัตรจักรพัฒน์อีกครั้งหนึ่งครับท่านคือด้วยผมเรียนทุกท่านอย่างนี้ครับว่า ธุรกิจเรามันลงทุนครั้งเดียว
ใช่ครับ
ท่านรู้ไหมครับเมื่อก่อนที่ท่านสารวัตรลงทุนโครงสร้างธุรกิจนี้ท่านยังมียศผู้กองก็คือเรียกว่าร้อยตำรวจเอก
ถูกต้องครับ
แล้วท่านเมื่อท่านขึ้นสารวัตรเนี่ยท่านก็มีภารกิจที่ต้องไปติดตามผู้บังคับบัญชา
ใช่ครับ
ก็มีพันธสัญญากับผู้บังคับบัญชา2 ปี
อ่า
หลังจากนั้นครับท่านกลับมาทำธุรกิจใหม่โดยไม่ต้องลงทุนอีกเลย
ใช่ครับ
ถูกไหมครับท่าน
สุดยอดมากครับ
แล้วก็เริ่มช่วยสายงานเริ่มเติบโตไปทีมงานท่านก็มีแต่ระดับนายตำรวจมาด้วยกัน
ถูกครับ
นะท่านนะและก็
ครับ
ทราบข่าวว่าวันอังคารนี้จากการวางแผนโครงสร้างเนี่ยรายได้ออกเท่าไหร่ครับท่านวันอังคารนี้
37,000 บาท30,000
37,000ครับวันเดียวครับ <laughs> นี่คือธุรกิจที่ยอดเยี่ยม
ครับครับ
แล้วก็เดือนหนึ่งมันจ่าย9 ครั้ง 10 ครั้ง
9 ครั้ง 10 ครั้งครับ
มันไหลมาเป็นวันอังคารวันศุกร์วันอังคารศุกร์วันนี้ผมอยากให้ทุกท่านได้ฟังมุมมองวิสัยทัศน์ ระดับนายตำรวจก่อนว่าเรื่องกฎหมายเรื่องอะไรขอเชิญครับท่านครับเชิญครับ
ครับก็ ในธุรกิจของเราเนี่ย ก็เปิดมาแล้ว 20 ปีย่างเข้าปีที่ 21ผู้ที่ทำมาก่อนนี่ก็เป็นข้าราชการตำรวจ
20 ปี ครับท่าน ครับ ครับ
ส่วนใหญ่โดยเฉพาะ
ครับ
upline ข้างบนของขึ้นไปของผมเนี่ย
ครับ
ก็มีแต่นักกฎหมาย
ครับ
ตรวจสอบอะไรต่างๆมาเกือบทั้งหมดนะครับ จนมาถึงรุ่นผมเนี่ย
ครับ
ผมแทบจะไม่ต้องไปตรวจสอบอะไรเลย
เขาเรียกว่ากองกฎหมายมาเรียบร้อยแล้ว
กองกฎหมายกองความถูกต้องมาหมดแล้วผ่านอุปสรรคมาอย่างโชคโชนแล้ว
ครับ ครับ
จนปรับทิศปรับทางจนมาถึงรุ่นผมเนี่ย
ครับ
ผมทำง่ายทำสบายมาก ครับ
เยี่ยมมากครับท่าน
ท่านที่ผ่านมาก่อนเนี่ยก็ปูทางไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ในคนที่จะตามมารุ่นหลังๆนี่ถือว่าทำง่ายมาก
ครับ
ไม่มีอะไรที่จะต้องยุ่งยากไม่ต้องไปดูแลอะไรมากมายเลยนะครับ
ครับท่านครับ
ครับ
เรา ทุกท่านครับอย่างนี้ครับว่าคือมันไม่รบกวนกระทบงานประจำ
ครับ
แล้วก็มุมมองอย่างผมยกตัวอย่างทุกท่านครับท่านสวัสดิ์จักรพัฒน์เนี่ยมีเพื่อนที่เป็น มือกฎหมายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ใช่ครับ
ที่มาตรวจสอบกฎหมายนะครับทุกคนตำรวจจะเป็นเหมือนกันหมดคือระมัดระวัง
ครับ
แต่ คือในมุมมองของท่านสวัสดิ์คือทุกคนที่ทำมาก่อนเขากรองกฎหมายเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็มีมือกฎหมายที่อยู่ในห้องส่งตรงนี้ด้วยก็คือท่าน พันตำรวจตรีจักร สุทัศน์ฐานบำรุงครับผมไม่ท่านนะครับอยู่ในห้องส่งนี้ก็คือเป็นมือกฎหมาย
สุทัศน์ มากองซ้ำอีกทีหนึ่ง
กองซับอีกทีหนึ่งเพราะนั้น <laughs> คนที่อยู่ทางบ้าน
มาล่อนตะกองให้มันละเอียดอีกทีหนึ่งไม่ต้องห่วงครับ
ครับไม่ต้องห่วงนะครับเอาอย่างนี้ครับท่านขออนุญาต ท่านก็ว่าเป้าหมายของท่านเป็นยังไงบ้างในอีกปีหน้านะครับ
ปีหน้า
ครับ
ก็จะ ทำให้ดีที่สุดแล้วก็ silver แน่นอนครับตาม
Silver ในรายได้เท่าไหร่ครับท่านในตำแหน่งโอ้ในธุรกิจนี้ครับ
135,000 บาทครับ
135,000ขออนุญาตสอบถามนะครับขออนุญาตสอบถามผู้ชมที่อยู่ทางบ้านครับหลายๆคนอาจจะไม่ทราบข้อมูลตรงนี้
ครับ
เดี๋ยวผมจะถามท่านก่อนคือท่านยศพันตำรวจตรีกับท่านประจักษ์ยศดาบตำรวจหลายๆคนอาจจะไม่ทราบเงินเดือนขออนุญาตเงินเดือนท่านตอนนี้เท่าไหร่ครับเงินเดือนในงานประจำครับท่าน
ครับ ตอนนี้ครับ 43,300 บาทครับครับ
43,000 ใช่ไหมครับ ก็ ทีนี้ปีหน้าเนี่ยท่านกำหนดที่จะเอารายได้ 135,000 เนี่ย ก็สามารถที่จะกำหนดได้
ครับ
ประมาณ 3-4 เดือน 5 เดือนใช่ไหมท่านนี่คือโอกาสที่ยอดเยี่ยมเนาะ
ครับครับ ครับ
โอ้ยอดเยี่ยมนี่คือโอกาสที่กำหนดได้มาฟังท่านความเห็นท่านที่สองครับ เป้าหมายท่าน ประจักษ์เป็นยังไงบ้าง
สำหรับปีนี้ครับเหลืออีก2 เดือนผม คาดว่าผมน่าจะจบ Leader Star ได้แล้วก็ เป้าหมายปี 65 ก็ คาดว่าน่าจะ จบ Silver แน่นอนครับผม
โอ้ ทำเมื่อปัจจุบันนี้เงินเดือนท่านเท่าไหร่ครับเงินเดือนเต็ม
ปัจจุบันเงินเดือนเต็มผมอยู่ที่ 34,680 บาทนะครับ
36,000 ของท่านสวัสดิ์เท่าไหร่นะครับท่าน
43,000ครับ
43,000 คืออยากจะสื่อสารผู้ชมที่อยู่ทางบ้านว่า เรามีงานประจำทำดีครับทุกท่านแต่ว่าเราแบ่งเวลานะมาทำอีกช่องทางหนึ่งซึ่งเมื่อเราทำไปเรื่อยมันเหมือนการปลูกต้นไม้นะท่านเนาะ
ครับ
แล้วมาลงทุนครั้งเดียวก็เติบโตขึ้นเติบโตขึ้นท่านสารวัตรจักรพัฒน์ก็กำหนดรายได้ว่าปีหน้าจะทำรายได้ประมาณ 135,000 ท่านประจักษ์ก็กำหนดรายได้ที่จะทำมันกำหนดได้ เพราะนั้นสุดยอดไหมท่าน
ยอด
ยกตัวอย่างถ้าเรามีรายได้เนี่ยประมาณ 135,000 เนี่ย มีโปรโมชั่นพิเศษท่านไม่ทราบว่าท่านทราบหรือยังท่าน CEO น่ะแถมให้อีก 50,000 บาท
ครับ
สุดยอดไหมครับสรุปแล้วก็คือ3
สุดยอด
เดือนเนี่ยเราสามารถทำรายได้ประมาณ
ครับ
450,000 แล้วก็ท่าน CEO แถมให้อีก 50,000 เป็น 500,000 สรุปแล้วคือ3 เดือนได้ประมาณ 500,000 เนี่ยถือว่าเราทำมากกว่าทั้งปี
ครับ
นะท่านเนาะแต่ไม่กระทบงานประจำแล้วก็เรื่องกฎหมายก็ท่านทั้งสองท่านนี้ก็เป็นตำรวจนะครับทุกท่านเป็นตำรวจ วันนี้อยากจะฝากอะไรถึงท่านผู้ชมชักชวนเพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านเชิญท่านประจักษ์ก่อนครับเชิญครับท่านครับ
ครับผมก็อยากฝาก ถึงทุกท่านนะครับที่มองหาโอกาส ก็เปิดรับโอกาสเปิดฟังรายละเอียดสักนิด อย่าคิดแต่ใน ส่วนของตัวเองนะครับ อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรง่ายๆลองเข้ามาศึกษาดูก่อนว่ารายละเอียดของเขามันเป็นยังไง เข้ามาศึกษาดูสัก ไม่มากครับสัก 2-3 ครั้งเหมือนผมเนี่ยผมเข้ามาดูโอกาสแค่ ครั้งแรก ผมก็มองเห็นเลยครับโอกาสว่าเราสามารถทำได้ สามารถ เนี่ยสร้างความสำเร็จให้กับครอบครัวเราได้แน่นอนขอให้เปิดใจรับ ท่านจะพบช่องทางที่ เป็นทางรอดของท่านแน่นอนครับผม
ครับ เชิญเพื่อนตำรวจรุ่นเดียวกันมาเชิญนะท่านเชิญครับเป็นยังไงบ้าง ครับขอเชิญอีกนิดนึงครับ
ครับผมเพื่อนตำรวจนะครับส่วนมากเราก็รู้ๆกันอยู่ว่า ชีวิตราชการงานประจำของเราเนี่ยส่วนมากมันจะ ไปอยู่ในจุดของเงินกู้ ที่เราดึงเงินอนาคตออกมาใช้ก่อน
ครับ
แล้วทีนี้เขามาหัก เงินเดือนของเรากลับไปเนี่ยส่วนมากเงินพวกเราจะไม่ค่อยเหลือครับ ก็ฝาก ให้เพื่อนๆนักเรียนพลตำรวจปี 37 ก็เข้ามาเปิด
ที่เป็นรุ่นเดียวกัน
ที่เป็นรุ่นเดียวกันครับ
มีทั่วประเทศ 15,000 คน 15,000 คน
ครับ
นะครับ
ก็เข้ามาศึกษาดูก่อนครับ เข้ามาเรียนรู้ศึกษาดูก่อน แล้วก็ ตัดสินใจมาร่วมทีมแห่งความสำเร็จของเราด้วยครับ
โอ้ผมให้ท่านประจักษ์นะครับโอ้เชิญท่าน สารวัตรครับมุมมองนายตำรวจใหญ่เชิญครับท่านครับเชิญครับ
ครับ ครับผมเองก็อยู่ในราชการตำรวจมาก็ เกือบ30 ปีนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะอยู่ฝ่ายอำนวยการ แล้วทีนี้ ผมรู้การเคลื่อนไหวรู้ อะไรต่างๆเกี่ยวกับกำลังพลพอสมควรนะครับในแต่ละปีในแต่ละรุ่นเนี่ยก็จะมีข้าราชการตำรวจเราเกษียณอายุไป
ครับ
เกษียณราชการไปผมก็มองเห็นรุ่นพี่
ครับ
ที่เกษียณไปเมื่อกันยายนที่ผ่านมานี่เองก็
ครับ
เกษียณไปแล้วก็ ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ครับ
ก็กลับไปบ้านรอเลี้ยงหลานอย่างเดียว
ครับ
ซึ่ง ในการที่จะไปรอเกษียณยังไม่เริ่มดำเนินการตั้งแต่ตอนนี้
ครับ
ยังไม่คิดที่จะทำอะไรตั้งแต่ตอนนี้ผมว่าเกษียณไปท่านก็ไม่มีอะไรมันเหมือน รอเกษียณอย่างเดียวชีวิตราชการ
ครับ
เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลาที่ยังเหลืออยู่เนี่ย ก่อนเกษียณอายุราชการเนี่ย ควรจะ มีช่องทางในการที่จะทำธุรกิจ
ครับ
เพิ่มรายได้ให้กับตัวเองและครอบครัวนะครับหลังเกษียณไปท่านจะสบายแน่นอน
มีเส้นทางสำรองชีวิตนะท่านเนาะ
ใช่ครับ ครับ
ขออนุญาตสอบถามท่านนะครับเนี่ยหนังสือพวกนี้นะครับท่านเนี่ยเป็นยังไงครับท่านอ่านหนังสือเงินสี่ด้านแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
เงินสี่ด้านเนี่ยผมอ่าน
ครับ
2-3 เที่ยวนะครับ
ครับ
แล้วก็ประทับใจมาก
ครับ
มัน ชี้ช่องทางว่า เราอยู่ตรงไหนของ สังคมโลก
ครับ
นะครับ มันจะบอกว่า ถ้าเราอยู่ตรงนี้อยู่ไปนานๆมันจะเป็นยังไง
ครับ
แล้วอีกคนอีกฝั่งหนึ่งเขาทำยังไงกันอยู่เขาทำอะไรกันอยู่ทำไมเขาไปถึงระดับโน้นทำไมเขาไปถึงตรงจุดโน้นได้นะครับ
<laughs> ครับผม คือมันเป็นโลกคนละโลกนะท่านเนาะ
ครับโลกคนละโลกครับ
ครับวันนี้ก็เป้าท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับที่อยู่ในห้องส่งวันนี้ก็เป้าหมายของท่านสวัสดิ์ก็ชัดเจนเอาง่ายๆคือรายได้วันเดียว ขอโทษนะครับคือมันมากกว่าเงินเดือนเนาะ
ครับ
รอบเดียวเนี่ยมันอาจจะมาสองรอบเนี่ยอาจจะมากกว่าเงินท่านประจักษ์เช่นกันท่านสวัสดิ์เช่นกันก็วันนี้ครับอยากก่อนที่เราจะจบเนี่ยรอบหน้าเราจะมีเรื่องของกฎหมายเอกสารเรื่องกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องวันนี้ครับถ้าใครที่ยังไม่สมมติว่าไม่ใช่สมมติคือใครที่รับราชการอยู่ทำงานประจำอยู่นะครับแนะนำหนังสือเล่มนี้นะครับนี่ ใครเอาเนยแข็งของฉันไปจะรู้สึกว่าเรา กับหนังสือเล่มนี้ครับอยู่ในเขาวงกตเนี่ยมันเรารู้สึกว่าตื่นเช้าไปทำงานกลับมาตื่นเช้าไปทำงานกลับมาวนเวียนอยู่
วนเวียน
นะครับวนเวียนอยู่ไม่ไปหน้ามาหลังแล้วก็กู้เอาเงินอนาคตมาใช้ก่อนใช่ไหมท่าน
ครับ
หนังสือเล่มนี้ครับท่านนี่โรงเรียนสอนธุรกิจไม่มีสอนในสถาบันรัฐ มีสอนใน บิ๊กลิตโปรแกรมสอนให้รวยเอาโปรโมชั่นเลยครับ
โอ้
<laughs> นี่ครับ แล้วหนังสือเล่มนี้ครับเป็นหนังสือเขาเรียกว่าเงิน4ด้านงาน4ประเภทครับยอดเยี่ยมมากที่เรามีจัดจำหน่ายในบิลิตโปรแกรมนะครับทุกท่าน อีกอย่างหนึ่งครับเราเป็นตำรวจนะท่านเราเป็นตำรวจเวลาเราเข้าไป เรียนเนาะ
ครับ
เขาก็ต้องเปลี่ยนชุดหมดถูกไหมท่าน
ครับ
ใช่
เปลี่ยนชุดเป็นชุดขาวชุดใส่สูทผูกเนคไทหรือชุดฝึก ธุรกิจเราเช่นไงครับเราตอนนี้ครับท่าน CEO จัดมาให้นะครับทุกท่านครับเป็นทีมนะครับเป็นเสื้อสู้ภัยโควิดนะครับมาโชว์นะครับนี่โอ้ยอดเยี่ยมมากครับนี่เราจะใส่เป็นทีมในห้องส่งเช่นกันครับแล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นถ้าเราใส่เป็นทีม Big Rich Program เหมือนติดสติ๊กเกอร์ด้านหลังของ Big Rich Program สุดยอดไหมครับทุกท่านโอ้ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมครับท่านผมก็จะซื้อไปด้วยนี่ก็อันนี้ก็เป็น ขออนุญาตวาง นี่คือมุมมองของวิสัยทัศน์ของท่านดาบตำรวจประจักษ์โคตรชมพูวันนี้มากับคู่ธุรกิจแล้วก็ท่านสารวัตรจักรพัฒน์วรุณธรรมซึ่งทุกคนมีงานประจำทุกคนนะครับท่านแต่แบ่งเวลาวันละ1 ถึง 2 ชั่วโมงมาทำแล้วเป้าหมายของท่านปีหน้าคือ Silver รายได้ 135,000 บาทมาคราวหน้าครับเราจะเห็นสองท่านนี้ มาออกรายการอีกครั้งในตำแหน่ง Silver โปรโมททั้งสองท่านนะครับ
กดถูกใจกด Subscribe กดแจ้งเตือนกดกระดิ่งกดคอมเมนต์แล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วคุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารของความร่ำรวยครับ